สวัสดีครับ บุญชนะ นายกเอท่าศาลา
ครับ
นี่ส่งตรงมาปั้มให้ฉลามดำไหมเนี่ย
ครับ
ต้องบอกว่า หลังจากชนะนี่ก็กลับไปบ้าน
ไป
ค่าย
ครับ
เรานี่ก็มียศมีตำแหน่งอยู่
ครับ
ยศอะไรน้อง
ตอนนี้ก็11ครับ
สิบเอกไป สังกัดอยู่ไหน
สังกัดอยู่กรมฐานราบที่15ครับ
จังหวัด
สุราษฎร์ธานีครับ
สุราษฎร์ธานี
ครับ
ก็ถือว่ามียศมีอะไรก็ไม่ได้หายไปไหนนะ
ครับ
การฟิตซ้อมอะไรก็เป็นทหารด้วยก็ต้องได้ออกกำลังกายอยู่แล้ว
ก็ เคลื่อนไหวอยู่ตลอดครับ
กลับมาแต่ละครั้งนี่ก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องน้ำหนักเลย
ครับผม
ล่าสุดชนะเอกวายุไปวันนั้นได้นับใช่ไหม
อีกไว้ ครับ ได้นับยก4ครับ
ชนะคะแนน
ครับ
ก็ต้องบอกว่า ชนะไปแล้วแฟนมวยถามทำไมหายไปนานก็เราไปจำหน้าที่ราชการของเราด้วย
ครับ
มีแว่วๆมาจะกลับมาน้ำหนักไหนเหมือนเดิมไหม
ก็ประมาณ19 20เหมือนเดิม
ก็น้ำหนักเหมือนเดิมเพราะเรา
น้ำหนักไม่ขึ้นไม่ลงครับ
ไม่ขึ้นไม่ลง อายุนานเท่าไหร่เลยปีนี้
ก็ปีนี้ก็26ครับ25
26ยืนยันไหมว่าน้ำแรงเรายัง
ยังเหมือนเดิมครับไม่
เหมือนเดิมไม่ได้มีล้าไม่มีอะไรนะ
ครับผมไม่ได้ไป
เห็นเมื่อกี้นี่ช่วย รุ่นน้องอย่างเจ้าฉลามดำเนี่ย
ครับ
ก็แสดงว่าอาทิตย์นี้เข้าช่อง 7ด้วยเราอ่ะ
ก็น่าจะไปครับ
ก็อีกหนึ่งกำลังใจแล้วก็
ครับ
ไปที่มุมด้วย
ครับผม
ต้องบอกแล้วรอบที่ฉลามตอนนั้นฉลามเสือชิงเราได้ร่วมบรรยากาศวันนั้นไหม
ก็มีร่วมครับ
มีร่วม
แต่ก็ไม่ถึงกับเต็มที่ครับ
แต่ก็ถือว่า อีกครั้งหนึ่งอยากจะเป็นประวัติศาสตร์ของค่ายไหม
ครับผม
ถ้าได้นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ประเทศไทยนะ
ครับผม
ที่เป็นค่ายเดิมและได้แชมป์ติดอ่ะ
ใช่ครับ
ก็ต้องรอลุ้นรุ่นน้องเรา
ครับ
ยังไงบ้างวันนี้รอบนี้มาปั้มให้ฉลามดำยืนยันหน่อยดิ
ก็ร่างกายสมบูรณ์แล้วครับก็น้องเขาก็ร่างกายเต็มที่ก็มีวินัยมีระเบียบวินัยของตัวเอง ไม่ต้องเที่ยวไปตาม
เห็นเมื่อกี้เนี่ยเหวี่ยงเราล้มเหมือนกันแสดงว่าน้องเขาแข็งนะ
ครับ แข็งแล้วครับ
แข็งเลย แล้วก็ พูดถึงตัวเราหน่อย กลับมารอบนี้นี่ จะมีรายการไหม
ผมก็ประมาณน่าจะทำร่างกายสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็น่าจะมีรายการแล้วครับเพราะว่า
แฟนคลับในถามมาเยอะเลย
ครับ
เรานี่ถ้าเอาจริงๆนี่ถ้าได้ต่อเนื่องนี่ก็ลุ้นถึงชิงแชมป์เหมือนกันนะ
ครับผม
เคยเป็นแชมป์อะไรบ้าง
ก็ไปมาตรฐานยังไม่ได้เป็นครับ
แต่ได้เป็นภูธร
ครับแต่ยังมาตรฐานเคยได้ชิงครับ
เคยชิง
ครับ
อะไรไหม
เคยชิงประเทศไทยครับกับวิวเพชรโกศลกับก้องสิทธิ์สารวัตรเสือ
แพ้ทั้งสองครั้งเลย
แพ้ทั้งสองครับ
แต่จะบอกว่าเราไปเจอแบบระดับ
ครับ
แข็งๆอ่ะ
ครับผม
ก็ถือว่ากลับมารอบนี้รอลุ้นกัน118ถึง 120
ครับผม 18 19 20ครับ
อ่ะฝากแฟนคลับหน่อยอย่าเพิ่งลืมชื่อนี้
ก็ขอบคุณครับค่ายมวยนายกเอท่าศาลาค่ายมวยส.โชคมีชัยนะครับก็ผมบุญชนะนายกเอท่าศาลาก็ยังไม่ได้หายไปไหนครับก็ฝากติดตามด้วยครับ
เพราะเรามีหน้าที่ราชการเหมือนกัน
ครับ
อ่ะแล้วก็ฝากเชียร์รุ่นน้องแล้วหน่อย
ก็ฝากเชียร์ ฉลามดำนายกเอท่าศาลานะครับ ไฟนี้ก็มาเอาแชมป์เพราะว่า สร้างประวัติศาสตร์ให้ประเทศไทยด้วยครับ
แล้วก็เป็นประวัติศาสตร์ของค่ายนายกเอด้วย
ครับผมครับ
เอาฝากภาษาบ้านเราหน่อยคนใต้ที่รอเชียร์อยู่ถือว่าเป็นดาร์บี้แมตช์แดนใต้เลย
ก็ ว่าพี่น้องชาวไทยช่วยเป็นกำลังใจให้น้องฉลามดำนายกเอท่าศาลาเพื่อจะชิงแชมป์มวยรอบปูนเสือครั้งนี้ก็ให้ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ